เหล็กลายไม้ Oaken ต่างจากที่อื่นยังไง มาดูกันค่ะ เหล็กลายไม้ทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจากเหล็กอลูซิงค์ค่ะ โดยเขาเนี่ยจะทำการเคลือบลายไม้ไปบนเหล็กอลูซิงค์ทั้งม้วนเลย จากนั้นเนี่ยก็นำมาตัดซอย พับขึ้นรูป แล้วเย็บ ก็เลยจะมีรอยพับแบบนี้ค่ะ ข้อดีก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ เหมาะมากสำหรับงานตกแต่ง แต่เหล็กลายไม้ Oaken ของเราเนี่ยต่างออกไปเลยค่ะ เราใช้ท่อเหล็กกัลวาไนซ์เป็นวัสดุตั้งต้นนะคะ เรานำท่อทั้งท่อเนี่ยมาผ่านการเคลือบฟิล์มลายไม้นะคะ แบบ 360 องศาเลยทำให้เหล็กลายไม้ Oaken เนี่ยไม่มีรอยพับ ไม่มีรอยต่อนะคะ ลายไม้เนี่ยเรียบเนียนทั่วทั้งท่อเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เหล็กลายไม้ Oaken เนี่ยยังสามารถที่จะทำลายไม้ได้กับท่อทุกรูปทรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลม เหลี่ยม แบน หรือว่าแผ่นเนี่ยเราก็ทำได้เช่นกันค่ะ ซึ่งขนาดแล้วก็ความหนาเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานของท่อเหล็กกัลวาไนซ์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราใช้ท่อเหล็กเป็นฐาน Oaken เนี่ยก็เลยได้ทั้งความแข็งแรงของท่อเหล็ก และความสวยงามของลายไม้อยู่ในชิ้นเดียวค่ะ เรียกได้ว่า Oaken เหล็กลายไม้ของเราเนี่ยใช้ได้ทั้งงานโครงสร้างและงานตกแต่ง สวย แข็งแรง ใช้งานได้ครบ จบในตัวเดียวเลยค่ะ และนี่เลยค่ะคือความแตกต่างของ Oaken by Cotco.